โอ้โห ด่านนี้ซะด้วย มุมหลบมันเยอะไงทุกคน ไม่เป็นไร เรามาเริ่มต้นกันที่ ติดกล้องก่อนดีไหม ติดกล้องข้างนอกก่อนดีกว่าครับ อ่ะ ติดไม่โดน เออ แล้วก็ติดตามห้อง อืม ลุยเลย ข้างนอก เอ้ย เห็นรอย เห็นรอยจากไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไล่เดินหาก่อนดีกว่า นี่ไง และนี่ใคร ยิงเลยครับ ข้างหลังนี่ก็มีคนนะเนี่ย อ้าว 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 ยังไง ยังไงดี หนึ่งแผลก่อนเลยครับ เฮ้ย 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 รอยมันหาย มันเอาอะไรมา นู่นนู่นครับ เฮ้ย ยิงไม่โดน มาแล้ว ตามเลย คนนี้คนไทยด้วยนะเนี่ย เอาล่ะ ขอจิ้มสิวหน่อยสิ โอเคครับ โอ้ย เอา perk ดิ้นแรงมาด้วย เขามากับตี้เขาหรือเปล่านะ โอ้ย โอ้ย มันดิ้นแรง โอ้ย มันดิ้นแรง โอ้ย หมามันดีด ทุกคน นี่ไง มันมีคนตามมา ยิงเลย เขามาด้วยกันหรือเปล่า คนนี้เหมือนจะคอยแบบไอ้นี่ตลอด วิ่งตามตลอด ขึ้นไปก่อนเลยครับ เราได้ยัดไม้ได้ เราต้องยิงอันนี้ไปก่อน อ่ะ กูปีนตามนะ กูปีนตามนะ ปีนไวนะ อุ้ย คนนี้ไม่สนไม่พับไม่อะไรเลยเว้ย เอาไปก่อนหนึ่งแผลแล้วกัน ไม่พับไม้ โอ้โห ไม่ลองด้วยครับ น่าจะเอากัดไม้มาคนนี้ เอาหลงเหรอ หลงก็โดน มันไม่ร้องสักแอะเลย เอ้ย แม่งเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก โอเค เดี๋ยววนไปดูเครื่องหน่อย เราไม่ได้กระทืบเครื่องเลย เอ่อ อันนี้เดี๋ยวไปยิงทิ้ง ยิงซะเลย ไปดูเครื่องอื่นก่อน อ้าว ติดไปหนึ่งเครื่องแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย ฉันเห็นนะ ฉันเห็น นี่ไง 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 นี่ไงเรา นี่ไงเรา ไปไหน เฮ้ย เข้าตู้เหรอ เฮ้ย หลงเลย อ้าว โอเคครับ เราเอาเปิดเปิดตู้มา มันอยู่ข้างใน และคนที่มันอยู่กับเราเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ช่างมันทุกคน วันนี้วิ่งลากยาวเลยครับ อ้าว หายเลย เอาดี เข้าตู้เปล่า เฮ้ย คนหรือผีวะ ผีโดนผีหลอกเหรอ นี่ไง ยิงก่อนเลยครับ หนึ่งเมตรติดสิวก่อนเลย นี่เรา โห เครื่องนี้แทบเสร็จแล้วเหมือนกันนะ หนึ่งแผลก่อน หนึ่งแผลก่อน เฮ้ย วิ่งฉีกเลยครับ น่าจะลงไปแล้ว ไม่เป็นไร เอายัง น่าจะ balance หรือเปล่า balance จริงด้วยครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้ช่องนี้มันเปิดแล้ว รอบนี้ไม่นีแล้วนี่ balance อ่ะ หืม จิ้มสมวนหลังเลย เอ้า ออกซะเลยครับ โอ้ย แขวนไม่ทันทุกคน ไอ้เครื่องไหนที่มันแรงๆ เครื่องบนหัวเราหรือเปล่า นี่เครื่องนี้ โอเค แต่มีคนปั่นอยู่นะ นี่ไง โห มันถือเครื่องไอ้นี่กันเต็มเลย โอเค ติดแล้วครับ แต่เขาน่าจะกดเพื่อปลดออก ปลดไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่พับไม้เซฟด้วย โอเค ปลดก็ติดใหม่ไง อ้าว อ้าว หลงปีนกลับมา มันคิดว่าเราข้ามไปแล้วครับ ไม่เป็นไร โดเรมอนนี่คนไทยนะเนี่ย ดูจากชื่อ อ้าว งง อุ้ย เราเวลาหลง ใครหลอกใครเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันปลดไอ้นี่ไปแล้วนี่ หลอกให้เขาเข้าห้องนี้ครับ ไม่ต้องหลอกแล้ว เสียบเลย สงสัยจะเพื่อนน่าจะปลดให้จากข้างล่างมั้งทุกคน เพราะระยะมันเป็นวงกลมอ่ะ โอ้ย เหลือสองเครื่องแล้ว เอาดี เราเล่นกันแบบ อิลุยชุยแฉะไปหน่อย เช็คเครื่องก่อน เครื่องนี้มีมีรอยปั่นนะครับ แต่ยังไม่มีคน ตอนนี้ไม่มี อ่า อืม อ้าว อ้าว แผลเปิด นิโคลัส ตัวนี้มี balance ครับ ตัวนี้เป็น bot นะ เอาเอาเอา เอาแวะมาติดตัวนี้ได้ปะวะ ไม่ทันมองว่าว่าได้หรือเปล่า น่าน่าจะไม่ติดครับ ไม่เป็นไร อันนี้ล้มก่อน ตัวเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แหละ หันหลังให้เลยให้ดูตูด เดี๋ยวเราแขวนแขวนตรงนี้นะครับ เสาเรายังเหลืออยู่นะ น่าจะ น่าจะอีกสองตัวผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนที่เรายังไม่แขวนน่ะ ตัวนี้เปล่า ตัวนี้แขวนไปแล้วครับ เครื่องนี้ล่ะ เครื่องนี้ไม่มีครับ เครื่องนี้ก็ไม่มี แล้วเหลือเครื่องไหนวะ เครื่อง มันจะมีเครื่องในห้องอีกเครื่องหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวนะ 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 แล้วแขวน เรา เออ เพลงมันขึ้นผมมองไม่เห็นนะดิ นี่ห้องนี้ครับ ติดเลยหนึ่งที โอเคครับ เขาพับไม้แล้ว ค่อยๆปีนเหรอ ค่อยๆปีนเหรอ ฮะ เสียวคนมาปั่นอีกเครื่องนึงอะดิ โอเคครับ เอ้า มีวางระเบิดด้วย นี่มือระเบิดนี่ว่า เรารีบแขวนแล้วเดี๋ยวเรากลับไปกระทืบเครื่องนั้นดีกว่าทุกคน มัน มันจะติดเต็มทีแล้ว คนนี้เฟสแรกเลยนี่ไง มีคนแสดงว่ามีคนอยู่ในห้องนี้ครับ อ้าว จิตปรุงแต่งว่ะ แต่มันมีแหละ แต่มันเดิน เดินไปไหนแล้วไม่รู้ น่าจะเดินก็จะมาทะลุทางนี้ได้ เฮ้ย ติดกล้องตรงนี้เลย จะได้ดูชัดๆ น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วครับ ห้องเนี้ย ห้องนี้เรายังไม่ได้ติดกล้องเลย เราติดแต่ตรงทางเดิน อ้าว เจอเฉย อ๋อ ผิด ผิดตัว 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 กล้องผิดตัว ลงไปแล้วมั้ง โอ้ย ลงไปแล้วครับ โถเอ้ย เปิดกล้องผิดตัว พับไม้นี้เลยด้วย อ๋อ ยืนมองครับ มีการยืนมอง การยืนมอง จิ้มเลยหนึ่งทีครับ หนึ่งที ตัวนี้ไม่ร้อง ตัวนี้น่าจะตายแล้วป่ะ ไม้ไม่ค่อยพับนะเนี่ย เขางกไม้กันมากตีนี้ กระทืบเลยครับ กระทืบไวอยู่แล้ว หลง หลงก็โดนอย่างนี้ ดูดิไม่ร้องสักแอะเลย เราจะไปดูเครื่องนู้นก่อน ถ้าเขามาตี้กับอีกคนหนึ่งจริงผมว่า ผมว่าเครื่องนี้ อ้าวยัง โอเค ไม่เป็นไรครับ เครื่องนี้ล่ะ คนนี้วิ่งไปละ เหมือนจะวิ่งขึ้นมานะ หรือวิ่งลงวะ วิ่งลงนี่หว่า เรากระทืบเครื่องนี้ จริงเรามี perk ไอ้เปิดตู้แล้วคนกรีดเพื่อหาคนอยู่นะ งั้นเราใช้เลยดีกว่าเนาะ เอา <laughs> จะหา เปิดตู้ไอ้กรีดหาคนมันไม่ได้หายแบบนี้นะ เปิดเจอเฉยเลยครับ ตั้งใจจะมาแค่ใช้ perk ห้องนี้ล่ะ ยังไม่ปั่นครับ ห้องนี้ล่ะ นี่ก็ไม่ปั่น โอเคเราชิลแล้ว เดี๋ยวเราคุม ยังไงผมว่ายังไงเขาก็ต้องมา มาช่วย นี่ไง อันนี้บอทครับ ฝากแผลก่อนจริงๆผมอยากได้คนก่อนเนี่ย เอานี่ไง ผมไม่รู้อะว่าทำไมมันชาร์จนานเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเอาคนก่อน อืม อ้าวไปไหนละ อ๋อนี่ครับ น่าจะปีนหน้าต่าง โอเค ปีนกลับปะ อ้าวหลงเลย เขาไม่เจ็บไงทุกคนผมเลยฟังเสียงไม่ออก ผมว่าน่าจะปีนกลับแล้วเนียนกลับไปแล้วแน่เลย เปิดตู้หาสิ เออเอา perk มาเปิดตู้หาสิทุกคน อ่ะ เปิดตู้นี้ เดี๋ยวฟุกเจออีก โอ้ยไม่มีครับ อ้อนี่หรือเปล่า แต่นี้มีรอยเลือด น่าจะเป็น น่าจะเป็นบอทครับ ผมจะ ผมจะไม่เอาบอทนะ เพราะว่าบอทมัน มันหาตัวง่าย มันไม่เหมือนคน คนมันเนียนกว่า โอเค อยู่ข้างบนทั้งสองคนเลยครับ มีบนหัวเราอ่ะคนหนึ่งตรงนี้ อันนี้ไม่มีใช่ไหม อุ๊ย นี่ไง เอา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 วางระเบิดซะด้วย มันไม่เล่นแล้วเหรอ มันไม่อยากเล่นแล้วไง หา ไม่อยากเล่นแล้วเหรอ เอา เขาไม่เล่นแล้วอ่ะทุกคน โอเค งั้นเราจะรีบจบเขา เราจะรีบส่งเขาไปตามใหม่ เขาจะมีความสุขมากกว่านี้นะ ขอให้โชคดี เราจะเดินมาส่งเธอแค่นี้แหละ นี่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 เจอแล้ว โอเค งั้นจบแล้ว โอเค ไปครับ จบ จี จี นี่ล่ะ ไหนหมอดูหน่อยสิ จีซะเลย ร้อยครับ นอนยิ้มเลย